เราจะทำยังไงให้เขาอ่านออกตั้งแต่กอไก่ทำยังไงให้เขานับเลขได้ อันเนี้ยคือโจทย์แล้วก็ปัญหาที่ยากที่สุดที่ที่เราจะต้องพัฒนาตัวเราเอง
โครงการเพชรในตม เป็นโครงการผลิตครูที่เกิดจากความร่วมมือของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กระทรวงศึกษาธิการ และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มีการดำเนินงานพัฒนาเยาวชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง โดยโครงการนี้ก่อตั้งขึ้นในยุคของพลเอกอาทิตย์กำลังเอก ด้วยแนวคิดที่ต้องการให้เด็กด้อยโอกาสได้เข้าถึงการศึกษาที่ดี และสามารถพัฒนาตนเองเพื่อกลับไปพัฒนาชุมชนของตน
โครงการเพชรในตมนะคะเริ่มตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าค่ะโดยท่านพลเอกอาทิตย์กำลังเอกนะคะโดยเริ่มแรกเนี่ยเราเป็นโครงการที่ให้นำนักเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองนะคะเข้ามาเรียนในมสวและกลับไปเป็นครูในพื้นที่ภูมิลำเนาเดิมของตนเอง
อย่างตัวพี่เองอยู่ในพื้นที่ที่มันชนบทจริงๆพื้นที่สีแดงเนาะถ้าไม่มีเพชรในตมเนี่ยพี่ก็คงทำไร่ทำนาสิ่งตรงนี้คือโอกาสที่ที่เราได้ยืนอยู่ณจุดนี้ได้
กองทุนกำลังเอกได้ถูกใช้ให้ออกดอกผล โดยขณะนั้นได้เปิดรับสมาชิกนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทำการคัดเลือกเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เป็นรุ่นที่หนึ่งของปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
คือด้วยด้วยเราเป็นรุ่นที่หนึ่งเราเป็นรุ่นที่บุกเบิกมากเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของพวกพี่กับกอรมนน่ะระหว่างเรียนเนี่ยคือพวกพี่แทบไม่ได้ปิดเทอมทักษะอาชีพเกษตรทฤษฎีใหม่อะไรทุกอย่างที่พวกพี่ไม่เคยรู้เลยน่ะแต่สิ่งเหล่านี้คือได้เรียนรู้ช่วงปิดเทอมช่วงเสาร์อาทิตย์ทุกอย่างเลย
เราเป็นคนหมู่บ้านไหน เราจะต้องบรรจุที่หมู่บ้านนั้นทำให้เกิดความง่ายในการที่จะเข้าใจวัฒนธรรม สังคมชุมชุมชน ซึ่งเป็นพื้นฐานของความมั่นคง เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานแล้วก็บริบทของชุมชน มันทำให้การพูดคุยหรือภาษาที่เราสื่อสารเข้าใจกันนะคะมันง่ายขึ้น
แต่เนื่องจากการดำเนินงานตามโครงการนี้จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆจำนวนมาก พลเอกอาทิตย์จึงมีดำริการรณรงค์จัดหาทุนเพิ่มเติม โดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆตามโอกาสอันควร ริเริ่มจัดกิจกรรมระดมทุนเป็นครั้งแรก โดยเป็นการแข่งขันชกมวยนัดพิเศษ ณ เวทีมวยลุมพินี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบเก้า ได้เงินมาประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเศษ ซึ่งทำให้การดำเนินการของกองทุนเป็นไปได้คล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โครงการเพชรในตมก็ได้เติบโตขึ้นตามวันและเวลาที่ผ่าน จนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติ ให้บรรจุบัณฑิตโครงการเพชรในตม เป็นข้าราชการครูในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในภูมิลำเนาของตนเอง และภูมิลำเนาใกล้เคียง
ในพื้นที่ที่เราอยู่หรือว่าในตำแหน่งที่เราอยู่ยังต้องพัฒนาลูกๆนักเรียนของเราซึ่งเข้ามาแล้วก็จบออกไปซึ่งเข้ามาแล้วก็จบออกไปแล้ว คือไม่ใช่ว่าจบแล้วเราจะต้องไม่ได้รับผิดชอบอะไรเขาเรายังต้องดูแลลูกหลานที่เขาจะเข้ามาอยู่กับเราอีกต่อไปค่ะ
เพชรในตมเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น คือทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ เราเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็กอรมนได้เป็นส่วน ให้ให้เราได้เข้าไปตรงนั้น ผ่านมาสิบ สิบแปดปี เราก็ยังรู้สึกภูมิใจในตรงนั้นค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจะทำหน้าที่ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร คัดเลือกเยาวชนจากหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองทั่วประเทศ เข้ามาศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์ ในระดับปริญญาตรีหลักสูตรการศึกษาบัณฑิต จัดหาที่พักอาศัยที่ศึกษาเล่าเรียน และทุนการศึกษาส่วนหนึ่งให้กับนิสิต และสุดท้ายกระทรวงศึกษาธิการจะทำหน้าที่จัดหาอัตราเพื่อบรรจุแต่งตั้ง เป็นข้าราชการครูในภูมิลำเนาของตนเอง หรือภูมิลำเนาใกล้เคียงของนิสิตแต่ละคน นี่คือวิถีทางแห่งการสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช